สวัสดีครับผมหลังจากที่ลงคลิปเกี่ยวกับ การเลี้ยงไก่ไข่นะครับไปหลายๆคลิปก็เลยมีเพื่อนๆทางโซเชียลมีเดียเพิ่นสอบถามมาว่า คันอยากเลี้ยงไก่ไข่นะครับเริ่มต้นมือใหม่บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อนะครับอยากเริ่มเลี้ยงต้องเตรียมตัวจังไดแน่มื้อนี้สิมาตอบคำถามเพิ่นครับ หนึ่งครับสิ่งแรกที่ต้องเตรียมก็คือเงินทุนนะครับ ซึ่งเงินทุนนี้เฮาสิต้องแบ่งออกเป็นสามส่วนนะครับผมส่วนที่หนึ่งคือเอามาใส่ในการก่อสร้างโรงเรือนนะครับ โรงเรือนสำหรับเลี้ยงไก่นะครับผม องค์ประกอบหลักๆนะครับก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับผม การก่อสร้างโรงเรือนนะครับต้องมีวัสดุอุปกรณ์ที่ค่อนข้างแน่นหนาถาวรเพื่อป้องกันสัตว์มีพิษงูเงี้ยวเขี้ยวขอหรือว่าจะเป็นพวกหมาพวกแมวนะครับที่สิมาทำลายมากัดไก่เฮานะครับผม โดยบริเวณด้านล่างนะครับผมควรสิเป็นสังกะสีหรือว่าเป็นไม้อัดหรือว่าเป็นก่อปูนก็ได้นะครับอ่าเตี้ยๆประมาณนี้นะครับผมส่วนเทิงๆขึ้นมาก็ให้เป็นตาข่ายแบบนี้เพื่อระบายอากาศบ่ให้นะครับร้อนจนเกินไปเนาะคอกไก่สิบ่เป็นตาอยู่นะครับเฮาอาจสิใส่ตาข่ายสูงขึ้นไปฮอด เทิงๆเลยก็ได้แต่ว่าอันนี้ใส่สังกะสีอีก ส่วนหนึ่งเพื่อเป็นการประหยัดงบประมาณนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ฟาร์มของเฮาใส่วัสดุเหลือใส่นะครับผมที่มีอยู่ในครัวเรือนนะครับบริเวณด้านหน้ามองประตูทางเข้านะครับก็ต้องเฮ็ดแนวกันไว้แบบนี้นะครับเพื่อป้องกันไก่ลอยออกมายามเฮาเข้ามาให้อาหารนะครับ ส่วนภายในก็ต้องมีตะกร้านะครับใส่ไข่เพิ่นเพื่อให้แม่ไก่เข้ามาออกไข่ในตะกร้าพวกนี้นะครับ ก็ที่มีตะกร้าแบบนี้นะครับผมลักษณะของแม่ไก่เข้าไปไข่ก็จะไข่แบบนี้นะครับ และก็ต้องมีค้อนนะครับเพื่อให้ไก่ขึ้นนอนยามมื้อคืนนะครับเพราะว่าคันเพิ่นนอนอยู่พื้นเพิ่นเสียให้เพิ่นอาจสิบ่สบายได้เพราะว่าอยู่พื้นมีความชื้นนะครับ ส่วนขนาดที่เหมาะสมของการก่อสร้างคอกไก่นะครับก็สิอยู่ประมาณ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า ตารางเมตรต่อสิบตัวนะครับสมมุติว่าเฮาเลี้ยงร้อยตัวก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า ตารางเมตรประมาณนี้นะครับผม ดังนั้นงบประมาณในการสร้างคอกไก่ของแต่ละคนสิบ่ซ้ำกันนะครับคันบางคนซื้ออุปกรณ์ใหม่ทั้งเบิดก็สิเบิดเงินหลายแน่นะครับแต่ถ้าบางคนมีอุปกรณ์เหลือใช้อยู่นำบ้านตัดไม้อยู่สวนมาเฮ็ดจังซี่คือผมนี่ก็สิเบิดบ่หลายปานใดนะครับผม ส่วนงบประมาณก้อนที่สองที่ต้องเตรียมนะครับก็คืองบประมาณในการซื้อไก่นะครับโดยฟาร์มของเขาจะใส่เป็น ไก่สาวพร้อมไข่นะครับผมอายุสิบหกสัปดาห์หรือว่าประมาณสี่เดือนนะครับ ราคาตัวละประมาณ สองถึงสามร้อย บาทนะครับแล้วแต่ฟาร์มหน่อยฟาร์มใหญ่แล้วแต่เขาซื้อหน่อยซื้อหลายราคาสิแตกต่างกันไปแต่ว่าก็อยู่ในช่วงราคาประมาณนี้นะครับโดยฟาร์มของเขาคำนวณเบิ่งแล้วว่าการซื้อไก่สาวพร้อมไข่แบบนี้สิคุ้มกว่าการซื้อไก่น้อยมาเลี้ยงนะครับเพราะว่าคันซื้อไก่น้อยมาเลี้ยงต้องเลี้ยงเป็นเวลาถึงสี่เดือนนะครับถึงสิพร้อมไข่เนาะแต่ว่าพวกนี้เขาซื้อมาอยู่น้ำเฮาประมาณบ่เกินเดือนเพิ่นก็สิไข่ได้เลยนะครับผม ส่วนคำถามที่ถามว่าเพิ่นมาอยู่นำเฮาจักเดือนจังค่อยสิไข่นะครับใช้ระยะเวลาโดนปานใดอันนี้นะครับนอกเหนือจากระยะเวลาของเพิ่นอายุของเพิ่นแล้วนะครับอ่าน้ำหนักตัวเพิ่นก็มีผลเนาะ ตอนนี้ฟาร์มเขามาส่งให้เฮานี่น้ำหนักเพิ่นสิอยู่ประมาณหนึ่งถึง หนึ่งจุดสอง กิโลนะครับประมาณโลถึงโลสองขีดประมาณนี้แหละนะครับแต่มาอยู่นำเฮานี่เฮาต้องให้อาหารให้เพียงพอนะครับผมอ่าแล้วก็ให้วิตามินบำรุงร่างไข่พร้อมเพื่อให้อ่า ร่างไข่เพิ่นเจริญเติบโตเต็มที่นะครับอันนี้เพิ่นก็สิไข่เฮาได้อ่ารวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับโดยน้ำหนักที่เพิ่นสิไข่ก็คือ หนึ่งจุดสี่ กิโลขึ้นไปนะครับอันนี้เพิ่นสิเริ่มออกไข่ให้เฮานะครับ ซึ่งฟาร์มของเฮานะครับก็คำนวณเบิ่งแล้วว่าการเลี้ยงไก่สาวพร้อมไข่แบบนี้นะครับให้ผลผลิตที่เร็วกว่านะครับแล้วก็ประหยัดเวลามากกว่าเพราะว่าคันเฮาซื้อไก่น้อยมาหนึ่งนะครับมันสิมีความเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งก็คือเฮาเบิ่งบ่ออกนะครับว่าไก่ที่เฮาซื้อมาไก่น้อยซุมนั้นมันเป็นไก่อิหยังนะครับเพราะว่าตอนน้อยๆตอนเป็นลูกเจี๊ยบมันสิโตคือกันเกือบเบิดเลยนะครับสีคือกันโตคือกันเกือบเบิดเลยเฮาเบิ่งบ่ออกแต่พอใหญ่มาจังสิเบิ่งออกว่ามันเป็นไก่ไข่นะครับผมซึ่งซึ่งไก่ไข่ก็สิตัวสีน้ำตาลประมาณนี้แหละนะครับส่วนใหญ่ งบประมาณก้อนที่สามก้อนสุดท้ายนะครับก็เป็นงบประมาณในการซื้อหัวอาหารนะครับในการซื้อวิตามินอาหารเสริมให้ไก่แล้วก็ ถังน้ำไก่ถังใส่อาหารของไก่นะครับ โดยหัวอาหารนะครับผมสิอยู่ที่นะครับกระสอบละ สี่ร้อยห้าสิบ ถึง ห้าร้อยห้าสิบ นะครับแล้วแต่ช่วง เวลานะครับว่าอาหารขึ้นหรืออาหารราคาขึ้นหรือราคาลงนะครับแล้วก็แล้วแต่ว่าเฮาซื้อหน่อยซื้อหลายราคาก็สิแตกต่างกันนะครับ ส่วนวิธีคำนวณว่าเฮาสิต้องซื้อหัวอาหารมาสำรองไว้หลายปานใดนะครับผมเฮาก็คำนวณง่ายๆก็คือไก่แต่ละตัวสิกินอาหารมื้อละ หนึ่งจุดสอง ขีดนะครับ ต่อมื้อแบ่งให้เป็นสองเทื่อเช้ากับแลงนะครับผมสมมุตินะครับสมมุติว่าเฮาเลี้ยงไก่ประมาณสิบตัวนะครับเฮาก็สิใส่หัวอาหารประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลต่อมื้อนะครับผมโดยแบ่งให้เป็นรอบเช้าหกขีดรอบแลงหกขีดนะครับอ่าไก่สิบตัวต่อถังให้อาหารหนึ่งถังนะครับหรือว่าคันย่านบ่เพียงพอก็อาจสิให้ถังเป็นถังน้อยสองถังสิก็ได้นะครับผมอ่าเพื่อให้ไก่บ่อ่าบ่แออัดจนเกินไปเวลากินอาหารเนาะ ส่วนถังใส่อาหารก็สิมีแบบน้อยกับแบบใหญ่นะครับมีสองแบบนะครับอ่าก็สิอยู่ที่ราคาประมาณห้าสิบบาทนะครับไปจนถึงหนึ่งร้อย ห้าสิบนะครับผมอ่าแล้วแต่ร้านขายนะครับเฮาก็ไปหาเลือกเบิ่งมีหลายแบบหลายขนาดนะครับราคาสิอยู่ประมาณนี้เนาะอ่าถังน้อยนี่ก็สิกินได้ประมาณ ห้าหกตัวนะครับถังใหญ่นี่ก็สิกินได้ประมาณสิบตัวต่อต่อการกินในในเทื่อหนึ่งนะครับ ส่วนถังไหน้ำไก่นะครับถังไหน้ำไก่นี่ก็สิอยู่ที่ประมาณแปดสิบบาทนะครับ ไปถึงราคาสองร้อยก็มีนะครับแล้วแต่ถังน้อยถังใหญ่นะครับผมเฮาก็ไปหาเลือกเบิ่งคือกันละครับอ่าอยู่ร้านขายเขาเจ้าก็สิมีอ่าให้เลือกหลายแบบหลายขนาดนะครับตามร้านขายอาหารสัตว์ทั่วๆไปมีจำหน่ายครับผมส่วนถังที่ฟาร์มเฮาใส่นี่สิอยู่เป็นประประมาณสี่ลิตรนะครับอ่าสี่ลิตรเดียวกะที่ใส่อ่าวิตามินประมาณหนึ่งช้อนนะครับก็สิใส่วิตามินอ่าที่ ซอยบำรุงร่างกายป้องกันหวัด นะครับผสมกันกับวิตามินบำรุงร่างไข่กระตุ้นเร่งการออกไข่นะครับผสมกันอย่างละเครื่องซ้อนนะครับผม ตอนใส่ก็สิได้ง่ายนะครับผสมกันใส่ อ่ากระปุกไว้เลยนะครับตอนที่เฮาเปลี่ยนน้ำไก่ก็ตักหนึ่งซ้อนใส่ ใน ถังน้ำแล้วก็ใส่น้ำเข้าไปเต็มก็คือได้ปริมาณเลยนะครับ วิตามินนะครับก็สิเป็นถุงละหนึ่งกิโลนะครับผมราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่ชนิดนะครับอันนี้เขาก็ไปเลือกเบิ่งอยู่ตามร้าน ขายอาหารสัตว์นะครับอุปกรณ์เกษตรนะครับมีขายทั่วไปคือกันนะครับผม หรือว่าเขาสิสั่งออนไลน์ก็ได้คือกันนะครับมีให้เลือกมากมายนะครับหลายๆแอปนะครับผม คันเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังแรงใจกับทีมงานฟาร์มไก่ไข่ตามีได้เฮ็ดคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้ออกมาให้เบิ่งอีกนะครับอ่าเพราะว่ามีคำถามถามเข้ามาหลายคำถามบ่สามารถสิตอบคำถามได้ในคลิปเดียวก็สิทยอยทยอยเฮ็ดคลิปตอบคำถามไปเรื่อยๆนะครับสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ